ลิงนั่งตอ แกะจากเขี้ยว ใช้เก่ามาจนจน จนเงินที่เกาะนี่ขาดไปฝั่งหนึ่งแล้ว ใช้เก่าจนขึ้นขนเลยครับ ลิงขึ้นขนเลย อันนี้เก่าจริงนะเนี่ย เก่าเหลืองฉ่ำธรรมชาติดีจริงๆโอ้กระเช้าเงินนี่สั่งตัดนะครับ สั่งตัดแบบแบบแบบใส่สำเร็จสำหรับตัวของเขาเองอะเห็นไหมมันมีฐาน มีฐานมีตัวรัดแล้วก็มีตัวรัดเดี๋ยวผมจะเอาลวดมารัดไว้เพื่อกันการหลุดเนาะเพื่อกันการหลุด ลิงนั่งตอ เก่ามากๆ ก็ search หาข้อมูลดูก็มีมีอยู่ในหนังสือ หนังสือหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัว แกะจากเขี้ยวเป็นศิลปะเดียวกัน แกะจากเขี้ยว จะเป็นเขี้ยวอะไรเราก็ไม่สามารถจะทราบได้นะครับ ถ้าเขี้ยวหมูมันจะเป็นเหลี่ยมๆสามารถไปเขี้ยวหมูได้ไหมเขี้ยวชิ้นใหญ่อะชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อและศิลปะสวยงามมากๆครับ ศิลปะสวยงามมากๆเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ ที่ว่า search เจอในหนังสือ ของหลวงปู่ดิ่งวัดบางวัว มีศิลปะลิงนั่งตออยู่ด้วย เก่าชำขึ้นขนแม่ศิลปะนี่สวยงาม ใช้มาเก่าเลยแหละ ใช้มาเก่าเลย กระเช้าเงินโบราณ ลิงนั่งตอ